ต่อกันที่วันศุกร์นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ในเดือนพฤษภาคมปี 2564 ท่านจะประสบกับอะไรบ้างเรามาเช็คดวงกันจ้า ขอไพ่ Oracle 2 ใบสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ รักสวยรักงาม ก็ว่าไป ใบแรกจะแทนด้วยตำแหน่งของ เจ้าชะตานะตอนนี้กับใบที่2เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ได้ mending นะคะ แต่เป็น mending กับหัว ไพ่นี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้ flexible กับหัวเหมือนกันจ้า มาดูกันนะคะว่าแปลว่าอะไร mending เนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดมานะคะ แต่ว่า ความทุกข์เนี่ยแหละ หรืออกหักเศร้ากับบางสิ่งเสียใจผิดหวังกับบางอย่าง มันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นในทางจิตวิญญาณนะ ทำให้คุณได้เห็นโลกอีกมุมหนึ่ง เมื่อคุณทุกข์เนี่ย คุณก็ไม่ได้ คุณจะเห็นสัจธรรมของโลก แต่ว่าพอเราไม่ทุกข์หรือว่าเรากำลังมีความสุขเรามักจะหลงไปกับกิเลสเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ได้เห็นมุมมองที่แตกต่างจากโลกใบนี้นะ เขาก็บอกว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะเห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิต มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความ เห็นว่า ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน มันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเรานั่นแหละ นะตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนคุณได้ผ่านความเจ็บปวดมาประมาณหนึ่งแหละ คุณได้เห็นสัจธรรมจะขอโทษค่ะ สัจธรรมของโลกบางอย่างและมันทำให้คุณตื่นรู้ขึ้น แล้วสักวันหนึ่งเมื่อคุณมองกลับมานะ ปัญหาเดิมที่คุณแบบทุกข์ระทมแทบตายเนี่ย คุณอาจจะแบบ เข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นนะว่า ทำไมสิ่งนี้จึงเกิดกับเรา แต่ว่าในขณะที่เราอยู่กับสถานการณ์อะเรายังมองสถานการณ์ไม่ออกจนเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเห็น สำหรับใบนี้เนี่ย flexible แต่ว่าเป็นกับหัวนะ เขาก็บอกว่าเหมือนช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่าไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสังคมที่อยู่ที่เป็นอยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าแบบ มีอีโก้หรือไม่อะไรเงี้ย แบบ หรือสูญเสียบางอย่างอะไรเงี้ยมีผู้แพ้มีผู้ชนะอยู่ในนี้อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่าเขาบอกว่าให้คุณเหมือนลองคิดทบทวนดูนะว่าถ้าสมมติว่า คุณ มองตัวเอง เป็นตรงข้ามกับคนอื่นแล้วมันต้องมีคนแพ้คนชนะ แล้วสถานการณ์มันจะได้อะไรมันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเขาก็พูดประมาณว่าแบบให้คุณ ยืดหยุ่นกับสถานการณ์แล้วก็ลดอีโก้ลงบ้าง เปิดใจหน่อยแบบ ให้คิดว่าแบบหาจุดตรงกลาง ว่าคนเรามันก็มีหลากหลายให้เรา ทำใจให้เป็นกลางๆแล้วก็ อย่า เขาเรียกอะไร อย่ารู้สึก <laughs> อย่าถืออัตตาตัวตนอะประมาณเนี้ยอย่าคิดว่าฉันดีกว่าคนอื่นหรือเขาผิดฉันไม่ผิดอะไรเงี้ยให้มองโลกเป็นกลางๆไว้ โอเคสองใบนี้ก็คืออาจผ่านความทุกข์ อะไรมาก็แล้วแต่นะก็ให้ พยายามลดอัตราลงในเดือนนี้เขาว่าอย่างนั้น แล้วสถานการณ์มันก็จะดีขึ้นเหมือนไพ่ Oracle เซตนี้ก็คือค่อนข้างสอนอะ สอนให้เหมือนมองโลก ให้เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ อ่ะต่อกันที่ tarot ค่ะ ขอ10ใบ ให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ขอ10ใบให้คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ใบแรก ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ใบที่6ใบที่7ใบที่8ใบที่9และใบที่10จ้ะ มาดูกัน เจ้าชะตานะคะได้7ไม้เท้า7ไม้เท้าเนี่ยถ้ากำลังประสบปัญหาอะไรอยู่นะคะขอให้อดทน เดี๋ยวคุณก็จะผ่านมันไปได้เอง นะ สถานการณ์ตอนนี้คุณ กำลังเป็นผู้หญิงคนนี้อยู่ไหม เป็น Queen of Swords ไหม เป็นผู้หญิงใจร้ายถือดาบ ปากจะพูดจาปากคอร้ายด่าเก่ง ไม่ยอมใครหรือเปล่า หรือต้องดีลงานกับคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า ดื้อรั้นนะคะ บอกอะไรก็ไม่ฟัง เตือนอะไรก็ไม่สนใจ นะ ลองดู อนาคตค่ะ ใบที่3 บอกว่ามีโอกาสที่จะเติบโตในองค์กรของตัวเองนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานจะขยับขยายมั่นคงยิ่งขึ้นจ้ะ มาค่ะ ใบที่4ค่ะ ใบที่4ได้ Ace of Wands นะคะ คุณ อาจจะพูดถึงว่าคุณเป็นคนทำงานดี มีความรู้ มีความคิดสร้างสรรค์ หรือคุณอาจจะต้องดีลกับคนที่แบบชอบสอน ชอบพูดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ หรือหน้าที่การงานของคุณต้องเป็นลักษณะต้องสอน ต้องพูด ด้วยหรือเปล่านะคะ อ๋อ sorry ค่ะ Ace of Wands ไม่ใช่ Queen of Wands ก็จะเป็นลักษณะของแบบ คุณงานของคุณเนี่ยเป็นงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ค่ะ ก็ยังเป็นลักษณะของไม้อะเนาะ ไม้ต้องเป็นธาตุไฟ มีความคิดสร้างสรรค์ มีไฟนะคะ เริ่มที่จะมี เห็นเป้าหมายในชีวิตและว่าจะทำอะไร ประมาณนี้ ใบที่5ค่ะ ได้4ถ้วยค่ะ เป็นคน อาจจะขี้เบื่อหรือว่าแบบ อะไรที่มันมีอยู่แล้วก็ไม่เคยพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อยู่ในตำแหน่งอดีตนะคะ ใบที่6นะจ๊ะ ได้ King of Wands นะคะ ความรัก คนรักในตำแหน่งคนรักนะ ตรงนี้ให้เป็นตำแหน่งคนรัก คุณอาจจะเจอคู่ที่อายุเยอะกว่าและชอบสอนมีความรู้มากกว่าเราก็เป็นไปได้นะ หรือเป็นแบบตำแหน่งอาชีพอาจจะทำเป็นหมอแพทย์พยาบาลครูอาจารย์อะไรเงี้ย ที่แบบต้องสั่งต้องสอน ก็ได้เหมือนกัน ต่อมาใบที่8ใบที่7ขอโทษ ใบที่7เป็นตำแหน่งปัญหานะ คุณคิดอยู่คนเดียวนะ คุณชอบอยู่คนเดียวเก็บตัวปะ พอคิดอะไรคนเดียวก็คือปัญหามันก็ infinity ไม่มีวันจบวันสิ้น รักสันโดษไปเปล่า ต่อมาใบที่8นะ สังคมคนรอบข้างนะคะ ได้6ดาบ 6ดาบนี่น่าจะหมายความว่า ช่วงนี้มีปัญหากับเพื่อนหรือเปล่า อยากจะหนี อยากจะไม่อยากคุยด้วย อยากไปอยู่คนเดียว เนี่ย คู่กัน ไปไกลๆที่ไหนก็ได้ ไม่อยากอยู่ตรงนี้โว้ย ใบที่9ความคิดความคาดหวังความวิตกกังวลกลัวเก็บตังค์ไม่อยู่อะเด เนี่ยมีคนช่วยใช้ หรืออยากเก็บเงินเก็บทองละช่วงนี้ มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่แบบบรรเจิดเลิศล้ำเนี่ย มาดูกันว่าสำเร็จไหมใบที่10สำเร็จจ้ะอะไรที่คุณเหนื่อยกับมันมามากนะมันจะประสบความสำเร็จนะคะถึงเวลาแล้วล่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะอะไรที่คุณคาดหวังว่ามันจะได้ ค่อนข้างดีเลยสำหรับแถวบนนะคะ เนี่ยแม่หมอเริ่มเหนื่อยแล้วมาถึงวันศุกร์ ขออภัยนะคะ เสียงเริ่มเปลี้ยแล้ว การเงิน อยู่ในช่วงที่คุณคิดหาเงินหาทองเก็บเงินเก็บทองนะแต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้ยังเก็บไม่อยู่จ้ะ เพราะมันไม่ได้มีไพ่เงินอื่นๆมาสนับสนุนเลย ใจเย็น แต่ว่าถามว่าการงานตำแหน่งขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะบอกเลย เพราะว่าผลงานคุณก็ค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าติดจะเป็นคน ปากร้ายไหมพูดตรงนะห้าวๆนะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งหรือทำเดี๋ยวจะทำเองแต่ทำด้วยวิธีการของฉัน นะคะ มีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวเนี่ยอยากจะทำ เยอะแยะไปหมดเนี่ยค่ะ อุ้มลูกก็อยากอุ้มไฟก็อยากจะจุดนะคะในหัวก็มีต้นไม้งอกนะคะเยอะไปหมด ซึ่งมีโอกาสสำเร็จจ้ะไม่ใช่ไม่มีนะคะจะคลอดผลงานใหม่ๆออกมาเร็วๆนี้ การเงินการงานนะคะ แต่ว่าติดจะดูมีปัญหานิดนึงกับเพื่อนร่วมงานนะหรือว่าเจ้านายก็เป็นไปได้ว่าแบบปัญหาช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเจอนะ เขาบอกว่าใบนี้นะแอนเคยได้มา ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวมันก็ดีของมันเอง ก็เอาตัว go with the flow ค่ะภาษาอังกฤษว่าซ่าน อะไรมาก็อย่าไปขวางเขาปล่อยเราลอยตามลมไป นะเดี๋ยวปัญหามันแก้ได้ของมันเองเราไม่ต้องออกแรงอะไรนะคะถ้าเราไปขวางปุ๊บนะคะงานเข้าเราเนาะใจเย็นๆอย่าเครียดนะช่วงนี้ดูเครียดดูคิดคนเดียวนะดูแบบ หดหูนะเป็นไร introvert หรอ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ work from home นานไง ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วโว้ยอะไรเงี้ยอยากเจอคนบ้าง นะ ก็ ประมาณนี้ การเงินการงานถ้าเหนื่อยกับงาน นี่โอกาส ที่อย่างที่บอกแหละว่าอะไรที่เหนื่อยกับมันมากๆมันเริ่มจะให้ผลตอบแทนคุณแล้วนะคะคุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ ความรักเอ่ยคุณอาจจะต้องมี ชายสูงอายุนะคะหรือว่าคนที่แก่กว่าชอบสั่งชอบสอนนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะนิสัยเหมือนผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะนิสัยคล้ายๆพ่อนะคะ มีอะไรก็อยากจะสอนมีอะไรก็ บ่นเก่งประมาณนี้เพราะเขามีความรู้เยอะไงนะ แต่ก็ดูจริงจังดีแล้วก็สร้างครอบครัวได้ แต่ความรักยังไม่ขึ้นเท่าไหร่อ่ะ แบบ บ่นเก่งจนหนูเบื่อแล้วค่ะหนูไม่สนใจขอเลือกใหม่ได้ไหม ก็ อันนี้เป็นการดูรวมๆนะคะ ง่ายๆสุขภาพ ความรักสุขภาพสุขภาพ ทำบุญลงศพด้วยนะอันเนี้ยบอกให้ทำบุญลงศพ นี่ สุขภาพ ระวังปวดหลัง ระวังอะไรอีก อย่าเครียดนะบันเทิงตัวเองหน่อย หาอะไรทำสนุกสนุกแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเที่ยวไม่ได้ดีกว่า โซเชียลเที่ยวทิพย์ สุขภาพไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะก็ ไม่ได้แย่นะ ก็ระวังเรื่องคำพูดคำจาความใจร้อนนะเพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยเป็นคนขยันทำงานโฟกัสแต่เรื่องงานเป็นหลักเลยอะ ความรักก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ว่าแฟนดีนะถ้ามีอะแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะมีคนลักษณะนี้เป็นผู้ใหญ่ชอบสอนชอบให้ความรู้ให้คำแนะนำที่ดีอะไรเงี้ยช่วยตัดสินใจได้ดี ก็ประมาณนี้มาดูแบบสรุปกับไพ่ Oracle นะ ถ้าคุณผ่านอะไรมาที่มันทำร้ายจิตใจก็ปล่อยมันไปให้รู้ว่าทุกข์กับสุขนะมันคือสิ่งเดียวกัน แล้วก็เดือนนี้ให้ลดอีโก้ลงบ้างนะก็รู้แหละว่าคุณเป็นคนขยันคนทำงานเก่ง แต่ว่าการที่ ยึดถืออัตตาตัวตนมากจนเกินไปเนี่ยมันทำให้ เราไม่มีความสุขมากกว่าโอเคแหละคุณอาจจะชนะในบางเรื่องคนอื่นอาจจะเถียงคุณไม่ได้แต่ว่า ชนะแล้วไงหรอชนะแล้วคุณได้อะไรมีใครอยู่เคียงข้างคุณบ้างคุณก็ต้องทบทวนดูดีๆก็ประมาณนี้ไม่แย่ในด้านของการงานความรักก็ดีนะถ้าเกิดว่าคบกับคนแบบนี้แต่ถ้ายังไม่มีแฟนก็อาจจะมีคนเข้ามา ให้คุยด้วยแต่คุณก็ยังไม่ตกลงปรงใจอยู่ดีแหละ ยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานกันด้วยนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาดู แอนทำช่อง YouTube นะคะชื่อ An Ant Sunpha นะคะกับ เพจก็ชื่อเดียวกันนะคะ An Ant Sunpha หรือจะเป็นซันฟ้าก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็ติดต่อมาได้ใน inbox นะคะ ทั้งเพจ Facebook หรือว่าFacebook ส่วนตัว แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นการดูแบบรวมๆคร่าวๆนะคะ อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็น้อมรับคำติชมนะเจ้าคะ มีอะไรก็ แนะนำได้นะ เพราะว่าอันนี้แอนก็เริ่มทำเป็นแบบแรกๆทำสนุกสนุกให้ตัวเองได้แบบฝึกอ่านไปด้วย เพราะว่าแอนก็ชอบไพ่ไงเพราะหน้าไพ่มันสวยดี แล้วไพ่เซตนี้ก็คือตลกดีแอนชอบ นะ อย่าเครียดนะสำหรับคนวันศุกร์ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย